ทุกเมนูบนโต๊ะอาหารเป็นความภาคภูมิใจของคุณณสุดาจันบางอย่าง หรือคุณยุ้ย เจ้าของร้านปลาวัน Farm to Table อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร เนื่องจากวัตถุดิบแทบทั้งหมดมาจากสิ่งที่เธอและครอบครัว เฝ้าดูแล ปลูก เลี้ยงดูมาอย่างดี ตั้งแต่ในแปลงผัก บ่อปลา ฟาร์มเลี้ยง กระทั่งสู่อาหารบนโต๊ะ โดยวิถีเกษตรประยุกต์และครบวงจร เป็นที่รู้จักของลูกค้านักชิม ทั้งในและนอกพื้นที่ชุมชน
คือเราเห็นลูกค้ามานั่งทานแล้วค่ะ ลูกค้าก็มาบอกว่าหูน้อง ปลามันสดมากเลยอ่ะคือหนูตั้งใจเลี้ยงมากเลยนะคะ
อืม
หนูถ่ายน้ำถ่ายอะไรอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วพอลูกค้ามาบอกกับเราอย่างเงี้ย มาชมมาอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบรู้สึกว่ารู้สึกดีใจแล้วจริง
ครับ
ๆ แล้วอ่ะ เราอยากขอบคุณลูกค้าทุกคนด้วยคือ อันเนี้ยมันคือรสชาติของท้องถิ่นของคนท้องถิ่นนี้จังหวัดเนี้ยมันสามารถปลูกดอกกล้วยไม้ได้ดีอยู่แล้ว
อืม
ด้วยสภาพภูมิอากาศอะไรประมาณนี้
ครับ
แต่ว่า
ครับ
ดอกไม้ที่เราปลูกขึ้นมาก็คือไม่ได้ใช้สารเคมีแบบสวนอื่น เพราะเราปลูกเพื่อที่จะเอามาทาน
ครับ
ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องให้สวยแบบเป็นช่อยาว ก็คือเราปลูกก็คือเด็ดมาเป็นดอกๆ
อืม
แล้วก็มาประดับในจาน แต่ว่าถ้าหาก เอาดอกไม้ข้างนอกเข้ามา ดอกไม้ข้างนอกเขาปลูกเพื่อที่จะ
ครับ
ขายแล้วเอาไปประดับ
อืม
ฉะนั้นเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องลดสารเคมี
ครับ
หนึ่งในความภาคภูมิใจที่ช่วยผลักดันให้เธอมีวันนี้ คือการได้มีโอกาสเข้าสู่โครงการฝึกอบรมยุวเกษตรกรไทย ในครอบครัวเกษตรกรญี่ปุ่น ในปีพ.ศ. 2553 โดยสำนักการเกษตรต่างประเทศ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การใช้ชีวิตที่ประเทศญี่ปุ่นกับเพื่อนๆกว่า 1 ปีเต็มนั้นทำให้เธอได้ประสบการณ์เกี่ยวกับการทำการเกษตร การแนะนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มีความเหมาะสม ตลอดจนการแลกเปลี่ยนความเข้าใจในองค์ความรู้และวัฒนธรรม ระหว่างเกษตรกรญี่ปุ่น ตลอดจนประเทศในกลุ่มอาเซียน กระทั่งกลับมาพร้อมแรงบันดาลใจนำเอาความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับมาปรับปรุงและประกอบอาชีพเกษตรกรรมของตนและครอบครัว
ฟาร์มที่อยู่เขา
อืม
เลี้ยงหมูคุโรบุตะแต่หมูคุโรบุตะที่เขาเลี้ยงอ่ะเขาเอามาแปรรูปหมดเลย
ครับ
ก็คือแปรรูปเป็นไส้กรอก เป็นแฮมแล้วก็เป็นเนื้อขาย
ครับ
ทีนี้เราจะทำยังไงให้ปลานิลทำแบบหมูคุโรบุตะได้ เราก็ทำปลาเผา
ครับ
เริ่มขาย แต่ทีแรกเนี่ยขายในราคาแค่ตัวละ50 บาท ปรากฏว่า
อืม
ได้รับการตอบรับจากลูกค้าดี พอเราเริ่มเห็นว่า ขายดีลูกค้าให้การตอบรับดีมากเราก็เลยเริ่มพัฒนาให้มันเป็นเมนูหลายหลายอย่างขึ้นเรื่อยๆ
ครับ อืม
โดยลูกค้าเนี่ยแหละค่ะ เราก็เสิร์ฟให้ลูกค้าทานเลย ลูกค้าต้องการแบบไหน ลูกค้าก็จะบอกเราว่าเฮ้ยเปลี่ยนเป็นแบบนี้เรื่อยๆ
อืม
อยากทานเมนูยังไง เราก็ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาเป็นทุกวันนี้ค่ะ
เมื่อมาถึงปลาวัน Farm to Table นอกจากเมนูอาหารเลิศรสพืชสวนเกษตรพื้นบ้าน อาหารท้องถิ่นแปรรูปที่ใหม่สด เต็มด้วยคุณภาพจากแปลงผักและฟาร์มแห่งนี้ แขกผู้มาเยือนยังสามารถเลือกซื้อเมนูปลาชนิดต่างๆ โดยเฉพาะปลาเผา ซึ่งมีขนาดให้เลือกตั้งแต่ 8 ขีดถึง 2 กิโลกรัม ราคาตั้งแต่ 140 ถึง 250 บาทได้อย่างจุใจ เนื่องจากปลาที่เธอเลี้ยงด้วยภูมิปัญญา เป็นปลาจากบ่อไม่มีสต็อก หรือว่าน็อกน้ำแข็งทำให้ปลาที่นี่สดใหม่ เนื้อแน่น รสชาติดี คุณภาพบนความประทับใจเหล่านี้ล้วนผ่านประสบการณ์ที่คุณณสุดาจันทร์บางอย่าง เกษตรกรรุ่นใหม่ ที่ตั้งใจพลิกภาพลักษณ์วิถีเกษตรของคนไทย ในรูปของเกษตรพอเพียง ที่วันนี้เธอทำให้สิ่งรอบตัวมีคุณค่า ยกระดับการยอมรับด้วยคุณภาพและราคา ถือเป็นการตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ที่ยังภูมิใจและเห็นคุณค่าในอาชีพเกษตรกรรม ทั้งยังต่อยอดจากคนรุ่นพ่อแม่ด้วยการปรับตัว ใช้ความคิดสร้างสรรค์ จากต้นทุนท้องถิ่นอย่างไม่ย่อท้อ สามารถเลี้ยงครอบครัวและสร้างรายได้ให้กับชุมชน เป็นการย้ำถึงศักยภาพเกษตรกรของคนไทย ที่ได้รับการยอมรับจากทั้งอาเซียน และประเทศเกษตรกรรมอื่น ๆ ทั่วโลก ทีมข่าว NBT Kanchanaburi รายงาน